เอ้ย ผมเคยเห็นคอมเมนต์ที่บอกว่าแก้วเนี่ยฝ้ามันบอบบาง ปิดน้ำแล้วก็น้ำมก
อืมไม่มีเลยนะ
ไม่ฮกอยู่แล้วผมบอกเลยฝ้าโคตรแข็งแรงซึ่งคนที่บอกว่าฝ้ามันเปิดแล้วฮะถ้าเปิดนักคุมเสือไอทิปโลกเลย เลยนี่อืมอืมฟ้า
ฝามันหักไม่ได้นะ
ใช่มึงต้องเปิดขนาดไหนอะต่อให้ เอ้ย ไอ้จับมือ
คือตัวแก้วกับหลอดมันเป็นแก้วนะแต่ฝามันเป็นพลาสติก
ใช่ซึ่ง
มันจะแตกได้ยังไง
ใช่มันมันไม่ใช่แก้วตึ้งตัวตรงนี้ดูดิซีนยางนี่มา
อ
ซีนยางดีมาเขาให้มาซึ่งไม่ต้องกลัวน้ำมกเลยกับไส้น้ำไม่ฮกแน่นอนแก้วกันนะอ่ะนี่นี่มามาดูใกล้ๆแก้วหนาปะ
ืม หนามากคืออันเนี้ยหนาจริง
ใช่มัน มันน่าว่าแก้วปกติที่เรากินน้ำประมาณช่องเท้า
ใช่
นี่นี่นี่ซึ่งอย่ากลัวน้ำมกกับนี้มา
มึงมันไม่มีหกมาเลย
ใช่แก้วนี่ใช่ดีนะซึ่งกะ รู้สึกว่ากินน้ำร้อยขึ้นถ้ากินน้ำร้อนเนียนใครไม่เชื่อลองตั้งไปดูวันนี้นะครับมันจัดโปรอยู่จาก เก้าสิบเก้ามันว่าถูกจังแล้วนะนี่นี่แก้วจากแก้วดีพี่เจอมาช่วงรอยว่า
จริงแก้วแก้วคือแพงมากแล้วบางด้วยนะ
นี่นี่นี่ นี่ช่วงรอยอาทิตย์อันนี้ช่วงรอยอาทิตย์อ่ามาเทียบกันนะแก้วช่วงรอยอาทิตย์
แล้วแก้วเล็กนะ
ใช่ ซึ่งแก้วนี่ตอนแรกพี่เจอมาเก้าสิบเก้าว่าราคามันทีที่มันค่ายนะ แต่ตอนนี้มันเลือกห้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวให้ดูความหน้าของมันอ่ะเทียบกันดูอ่ะอ่ะ
อืม
เห็นปะ
โอ้โหคือแตกคือแตกต่างกันมาก
ใช่ใครอยากได้แก้วไปกินชาเขียวเทๆแก้วน้ำที่ใช้งานได้จริงแล้วทึกแล้วทน อันนี้เลยมันจัดโปรอยู่เลือห้าสิบเก้าบาทจากเก้าสิบเก้าเลือห้าสิบเก้าใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบไปกดเลยนะครับถ้าโปรนี้หมดเก้าสิบเก้าเหมือนเดิม ใช้ดีดูดิใช้ดีหนึ่งเด้อเก้าเด้อเอ้ยห้าห้าห้าเด้อแปดเด้อใครอยากได้นะครับห้าเด้อแปดเด้อไปกดได้เลย